ถ้าเราเนี่ยไม่ไปเริ่มวิตกวิจัยวิจารมันก็ไม่มีอะไรอยู่ที่เราเองอยู่ที่เราเองนะเอตัวค่อยเริ่มมันอยู่ที่เรานี่แหละเริ่มดูเริ่มรู้เริ่มเห็นเริ่มนึกเริ่มคิดเริ่มวิตกวิจัยวิจารเริ่มอยู่ที่เรานี่แหละไม่ใช่เกิดที่ใครนะไม่ใช่เกิดที่สรพสิงนะเออไม่ใช่เกิดที่ใคร เกิดที่ตัวเองนั่นแหละคนทุกคนตัวใครเริ่มนี่แหละดังนั้นก็ไม่ดีลูกนะทุกอย่างเลยก็ไม่ต้องคอยไหมไม่ไหมเหมือนกันเลยอย่างเนี้ยมันจะยุติตัวใครเริ่มใครจบให้เออ,นอานนี้นะแล้วมันจะไล่ลงลอยเรียบไล่ไปด้วยกันทุกสิ่งอย่างนี่เลยอยูท่ที่ตัวเองคนทุกคนตัใครเริ่ตมตัวไหนมันก็มีตัวนั้นแหละ อันนี้ก็ไม่ดีไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ทุกอย่างเลยไม่ต้องคอยไม่ไม่เหมือนกันเรียกว่าไม่ต้องคอยเริ่มคอยจบเหมือนกันไม่เลยนะไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่ไปได้กันเลยทุกอย่างเหมือนเหมือนกันไปเลยไม่ต้องคอยไม่ไม่เหมือนกันไม่ต้องคอยเกี่ยวไม่เกี่ยวเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยรู้สติแบบเนี้ยเรื่อยๆหน่อยอืม แล้วมันจะยุติโตให้เริ่มใค<ห>รจบในตัวเองให้แล้วก็ทุกอยา่งางเหมือนกันไม่แตกตา่าง <c oughs> ไม่ต้องคอยเริ่มไม่ต้องคอยจบเหมือนกันเออไม่แตกต,ต่ตางนอกใน <c oughs> ไปเงี้ยลืมตามนี้แหละเื <c oughs> ินได้นั่งนอนอยู่นี่เหมือนเดิมนันแหละที่บอกก็ค่อยยห้องเดิมมัน, <c oughs> นอยอ <c oughs> สรุปล้างตัวสรุปไป สลบกรลังตัวสลบเองเคลื่อนไหวไม่ให้เคลื่อนไหวเพราะมันมันจะได้ไม่แช่อารมณ์แช่สติแช่สมาธิแช่ฌานแช่นิ่งแช่เฉยแช่เบิกหาเนี่ยเป็นเพราะเป็นภูมิแช่ไม่ใช่นเนื้อาหารตะเภเนื้อหาตัดสาเรก็ไม่เลย ่ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปเลยไหม้คือไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันไปเลยเอย่างเนี้ยมันจะเป็นเนื้อหาตัดรู้ล้วนเลยตัดล้วนเลยตัดล้วนเลยไม่ใช่ไปเจริญตัวไหนถ้าไปเจริญก็เป็นตัวก่อเกิดนะไปเจริญตัวไหนถ้าสีกันหน้ากับไปเจริญตัวไหนก็เป็นตัวก่อเกิดเนตัวที่เจริญนั้นสางพวัตทันทีนี่ก็ตัดรู้ตรงๆแล้วก็ไหม้เลยทุกอย่างไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกัน นะตัดทั้งตัวไม่ตัดทั้งตัวไม่ไม่ตัดทั้งตัวไปคอยไม่ตัดทั้งตัวไปคอยไม่ไม่ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันทุกอย่างตัดทั้งตัวไปคอยละตัดทั้งตัวไปคอยไม่ละตัดหมดเลยนะไม่มีตัวไปคอยละไม่มีตัวไปคอยไม่ละตัดเลยเนื้อหาต้องสรุปตรงๆอย่างนี้แหละ ทุกอย่างแล้วทุกอย่างนอกในอืมไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันยุติตัวไปคอยละยุติตัวไปคอยไม่ละตัวไปคอยละก็คือตัวไม่ละอืมตัวไปคอยละก็คือตัวไม่ละมันไม่ละไอตัวไปคอยละนี่มันไปละอะไรกันไม่รู้นั่นละนี่ละนู่นต้นเรียกมันไปคอยละ ไอตัวไปไอยละมันก็คือไม่ละดังนั้นก็ตัดไปเลยไม่ต้องคอยละคอยไม่ละเหมือนกันเรียบร้อยเลยจะเรียบร้อยไปเรียบร้อไปเนาะก็เราก็ระลึกขึ้นมาล้างตัวระลึกเองแบบเนี้เหมือนกัระลึกขึ้นมาตัดตัวระลึกเองแบบนี้ไปบอกเหมือนกันนุสติขึ้นมาตัดตัวนุสติเองแบบนี้ไปบนบเลย เหมือนกันรูสติขึ้นมาแล้วก็ไม่เอาตัวรู้สติเองแบบนี้ไม่เป็นประโยคไหนนึกขึ้นมาก็มันก็ไม่เอากันในประโยคนั้นประโยคไหนนึกขึ้นมาก็ประโยคนั้นล้างประโยคนั้นเองประโยคนั้นไม่เอาประโยคนั้นเองประโยคนั้นล้างประโยคนั้นเองมันก็ตัดสู้ตรงต้นไม่ใชู่่ข้างหน้าเราปเยบบาลนี่แหละปัย็บบานไม่ขึ้น้า ดังน,นั้นล้อของคอามววุ่นวายเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวครเริ่มของทุกคนเองตัวครเริ่มของไครมากมันก็วุ่นวายมากในคนคนนั้นดัง <c oughs> นั้นก็สรุปงนั้นทุกคนก็วุ่นวายเยอะทั้งนั้นแหละถ้าตัวครเริ่มทุกคนมันเยอะเป็นกรรมมิบากมาไม่รู้กี่กันกี่กับเยอ <c oughs> ะทุกคนแหละดังน,นั้นเราก็สรุปสั้นๆนะไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยทุกอย่างไม่โดยการ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไ,ไ,ไ,ไม่ไหม้ไม่ดีกันไม่จะตัดให้ อยู่วันจะพาคนสว่างถวิได้เยอะเยอะเลยยุ่งี้แล้วกรรมวิบากที่มันมีที่ผ่านมาแค่เปลือกกระพี้เล็กน้อยอกรรมวิบากมันก็ผ่านไปในตัวของมันเองดีก็ผ่านไปในตัวมันเองไม่ดีก็ผ่านไปในตัวของมันเองฟังวันนี้นะมันไม่ยึดใครดีมันก็ไม่ยึดใครไม่ดีมันก็ไม่ยึดใครเออมันก็ผ่านที่ในตัวมันเอง แต่เนื้อหาตัดสรุที่สรุปเนี่ยจำเอาไว้มันทําให้นอกเหนือดีนอกเหนือไม่ดีจำข้อนี้ไว้ดีๆเนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญมากทุกคนมันจะจมปากอยู่กับดีไม่ดีอยู่ก็ใช่ไม่ใช่อยู่ก็ถูกอยู่กับผิดที่ตัวเองอุบโตกลงขึ้นเองตัวเองคิดขึ้นเองทุกคนคิดเองอุบโตกลงจมปากแล้วก็ดักดานี ฟังเนื้อหาตัดสรู้ดีๆแล้วมันมันจะไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวตัดตัวตัดก็ไม่เกี่ยวมันแค่ตัวตัดตัวละก็ไม่เกี่ยวเรื่องตัวละทั้นใครมีกรรมใครมี้บาปก็ต้องใช้ก่อนทุกคนก็นิพพานก็สรุปไปด้วยกันเย แม่องคุิมาณ์ค่าคนตั้งกี่ร้อยตั้งเป็นเกือบร้อยเกือบพันตั้งหลายร้อยเกือบยังไม่รู้ละฮะเม่อเม่อเม่อวานเธอเป็นอะไรแต่วันนี้เธอไม่ได้เป็นอะไรไงเนี่ยเธอเอาไอ้เรื่องเม่าวานมาคุ้ยอยู่นั่นขุดคุ้ยอย่างนตอย้ำอย่างนั้นมันง่มันโง่ไงมันโง่ไงลูกเข้าใจไหม เมื่อวานตัวเองเป็นอะไรมันผ่านไปแล้ววันนี้มันไม่ได้เป็นวันนี้นั่งอยู่นี้มันไม่ได้เป็นอะไรเห็นไหมนี่เราไปต่อย้ำถึงเรื่องเมื่อวานเรื่องเมื่อปีไหนปีไหนนั่นแหละมันโง่มอนก็ว่าเรามันโง่เอง่ะถ้าอย่างเงี้ยมันจะจอมปากไงมันผ่านทิ้ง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  ก็ไม่เห็นองค์เลยมาเลยนะฆ่าคนมาตั้งเกือบพันคนเลยคนเดียวจะไปฆ่าแม่ตัวเองถึงครบหนะึ่งพันองค์บท่าไปเสด็จก็มีนิสัยอรหันตนี่ท่าน,นก็เสด็จไปโปรดเลยจนองค์ริมาหยุดเลิกฆ่าคนแล้วก็บวชเข้ามาในาศาสนา พระบวชเขามาก็มาคิดว uh, right. ่าตัวเองเป็นจรตัวเองเป็นจรตัวเองเป็นจรคิดอยู่นั่นแหะตัวเองฆ่าคนฆ่าคนฆ่าคนจนท่านต้องบอกว่าตอนเนี้ยเธอไม่ได้เป็นโจรแล้วเธอไม่ได้ฆ่าคนแล้วจุบานเนี่ยไอ้ที่มันฆ่าที่มันเป็นผ่านมามันผ่านไปแล้วแต่ตอนนี้เธอไม่ได้เป็นอะไรวันเนี่ยเธอไม่ได้เป็นอะไรตอนนี้เธอไม่ได้เป็นอะไรเห็นไหมนี่คือการปลดระอ์พุทะ อเลมานทิดตอกย้ำตัวเองเป็นนั่นเป็นนี่เอ้ามันผ่านไม่ต้องเท่าไหร่แล้วเป็นนั่นเป็นนี่แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นโจรมันไม่ได้เป็นคนฆ่ามันไม่ได้เป็นนักฆ่าแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรแล้วตอนนี้นั่นคือความเป็นจริงแล้วมันก็คือความเป็นจริงเมื่อวานผิดแต่วันนี้มันไม่ได้ผิดแล้วถ้านับย้อนหลังไปกี่พบกี่ชักกี่การกี่กรรมแต่ละคนเนี่ย ผิดเยอะแยะไปหมดผิดมันเยอะมากไม่รู้เรื่องไหนเรวผิดอ้แต่ละคนมีแต่แผลแต่ละคนมีแต่ชนะติดหลังมีแต่แผลเบื้องหลังเลยนี่มันลืมไม่เฉยหรอกมันไม่รู้อ่ะแต่ถ้ามันเลึกดได้นี่มันจะโอ้แต่ละคนนี่มันไม่ได้ดีมาก่อนเลยมันก็มีทั้งชั่วมีทั้งดีมาด้วยกันหมดแต่ว่าวันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรตอนนี้มันไม่ได้เป็นอะไรก็อย่าไปตอกย้ำว่ามันเป็นอะไร เพราะอะไรในเมื่อวันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรถ้าคุณไปตอกย้ำมันเป็นอะไรนั่นแหละมันผิดตรงที่คุณไปตอกย้ำมันผิดไงผิดตรงที่คุณไปตอกย้ำมันนี่แหละกพราะวันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรช่วงนี้มันไม่ได้เป็นอะไรธรรมบัญชาองค์ริมานก็เลยบรรลุอรไรแล้วชาวบ้านก็ยังตามไปด่าองค์ริมานตามไป ไล่ตีไล่นั่นไล่นี่องค์ริมานฮะเราคิดว่าท่านเป็นจรเป็นนะอย่างนี้อย่างนี้นักฆ่าบวชแล้วคนก็ยังรังเกียจอยู่น่ะคนนี่ยังตอบย้ำอยู่นั่นนั่นแหละคือคนนั่นแหละคือบุฎิชนไม่ได้รู้เลยองค์ริมานเป็นอารหันทำไมล่ะ พูดให้ฟังชัดไหมอืมชัดแล้วลูกนะนี้มันอยู่ที่การหลงตอบย้ำนี่มันคือความผิดพลาดเหมืนอนว่าตัวตอกย้ำที่มันเกิดใหม่ของเราเองเนี่ยมันทําให้เราจมปักกับอดีตซึ่งบับจุบัลนี้มันไม่ใช่แล้วถ้าเกิดว่าไปเกิดชาติต่ตอไปเกิดลึกชาตินี้ได้แล้วก็มาตอกย้ำในชาตินี้จะเหมือนชาติบยาบาลเนี่ย ถ้าเกิดลูกระลึกย้อนชาติของตัวเองไปได้โหชาติที่แล้วนี่ไปทาชั่วอะไรมาแล้วชาตินี้ก็มานั่งตอกย้ําถึงชาติที่แล้วอีกว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันแล้วมันจะมีโอกาสดีไหมแล้วมันจะมีโอกาสดีไหมแบบมันผิดเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยคือพูดไม่ตรงสถานการณ์แล้วเวลาเนี้ยมันไม่ได้ดีมันไม่ได้ชั่วจใมันดีมันชั่วอะไรดูที่เวลาไปอยู่บ้านเนี่ย บ้านเออได้ปุบันในฆ่าคนก็เออบอกว่ามันไม่ดีมันก็คือนักโจรฆ่าคนก็ลายฆ่าคนชั่วแต่ถ้ามันผ่านวินาทีนี้ไปแล้วมันเป็นนาทีอื่นแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วเห็นไหมมันเป็นขนาดขนาดเลยแต่ถ้าผ่านขนาดนี้ไปแล้วมันเป็นขนาดใหม่ขึ้นมามันขนาดใหม่มันก็ไม่ใช่ดีแล้วไม่ใช่ดีไม่ใช่ไม่ดีแล้วเออไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปไม่ใช่ดีไม่ดีอะไรแล้วนี้เป็นต้น เราก็ต้องตัดสู้ข้อนี้เดี๋ยวมันมันผ่านทิ้งตลอดทุกอย่างมันไม่ยึดใครมีแต่ใครๆจะไปยึดมันเองอทุกเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ยึดใครแต่มีใครๆไปยึดมันเองยึดก็ไม่ยอมปล่อยเลยตอกย้ำอย่านั้นแหละพัฒนาตัวเองสร้างมันขึ้นมาเองมันยังไม่ยึดตัวเองเลยเอทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความคิดความเห็นความหมายทุกสถานกาณ์ที่เราปรุงแต่งนั่นเองแต่มันก็ไม่ยึดเรา มันก็แลกไปของมันจะเหลือแต่ว่าเราเี่ยไปตอกย้ำมันใหม่ๆเรื่อยๆอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นตัวเป็นตาไปตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือความผิดพลาดพลาดแล้วพลาดอีกตรงในตัวใครเริ่มใครจบของเรานี่แหละมันคือพลาดแล้วพลาดอีกตัวตอกย้ำที่ผิดตองตอกย้ำความเห็นความหมายของเรานี่แหละมันคือพลาดแล้วพลาดอีกและไปหมดเลยเหมือนกับมันเป็นปัจจุบันที่มันแล้แทบไปหมดเลยตัวตอกย้ำ ย้ำอยู่นั่นตอนนี้มันไม่ได้เป็นอะไรก็อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นอะไรเอออย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอือเนี้ยฟังแล้วมัจบใช่ไหม นั่นเลยบางทีพริษัทเขาก็มีกรรมของเขาต้องใช้บางตอนบางที่อรหันต์เขาก็ท่านก็มีกรรมของท่านต้องใช้บางตอนบางที่บริษัต์ก็มีวิบากกรรมของท่านที่ต้องใช้บางตอนบางอย่างเรื่องใช้แล้วก็แล้วไปแล้วกรรมวิบากเนี่ยมันไม่ยึดใครหรอกมันให้ผลกับคนผู้สร้างมันมาผู้ทํามันมามันให้ผลแล้วมันก็แล้วไปทุกกรรมวิบากมันไม่ใช่จะยึดผู้สร้างนะกรรมวิบากนี่คือ มันตามคนไใจว่าทําผลอย่างไรทําอย่างนั้นมันก็มีผลย้อนกลับหาตัวเองอย่างนั้นแล้วมันก็ไปทุกกรรมทุกผลทุกกรรมแล้วมันก็ผ่านไปมันไม่ยึดไทยไงกรรมนี้วิบัติมันก็แล้วไปโดยสภาพของมันเองแล้วแล้วไปของมันเองตลอดเวลามีแต่ว่าเราจะไปตอบย้ำมันจะไปลำรีลำไร เหมือนว่าความคิดทุกอย่างในใจเราก็เหมือนกันเราเป็นผู้สร้างหมันขึ้นมาย่ี้แต่มันไม่ยึดเรานะเออมันก็แล้วไปแล้วไปคิดเราไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปมันไม่ยึดใครนะมันไม่ยึดเราด้วยคุณก็ต้องดูสิวันวันหนึ่งคุณคิดเรื่องอะไรบ้างเห็นไหมมันก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปจนเราอะจาไม่ได้รืยทําไปว่าเราคิดเรื่องอะไรบ้างจริงหรือเปล่าเออเห็นไหมดังนั้นทุกอย่างแล้วมันไม่ยึดใครฟังข้อนี้ไว้ มันอันนี้จังไงอนัตนตามมาแล้วแล้วไปเรียนชมเด็ตลอดเวลาแต่นั้นอย่าไปตอกย้ำอะไรอย่าไปย้ำรู้ย้ำเห็นย้ำนึกย้ำคิดย้ำทำอย่าไปตอกย้ำมีงั้นเดี๋ยวอุปทานจะฝังลึกอ่าเหมือนกับตอกตะปูลงในเนื้อไม้ขยันตอกมันก็ลึกลงไปเรื่อยลึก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 เจะถอนหรือเปล่าอ้อ ทุกเรื่องเราก็เหมือนกันถ้าเราไปตอกยามมันมากมันก็จะคลายลําบากมันก็จะกลายเป็นถลํเลึกติดเลึกไปเรื่อยมันจะคลายลาบากนี่นะเพระนั้นเราไม่ต้องไปคอยเริ่มประจบอะไรฟังหลวงพ่อยดีสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับต้องไม่ต้องสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้งสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว นเนื้อหาตัดสุขตรงๆน,นะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนื้อหาตัดสุขตรงๆยุทธีเขาเป็นบริษัทนะก็เป็นบาร,รมีบริษัทไม่ใช่บรรีไม่ไม่ใช่บาร,รมีอะไรอีกด้วยถ้ายังต้องโปรดใส่เยอะแล้วเนื้อหาสัจธรรมเขาก็สรุปได้ เพียงแต่ว่าคนทั้งหลายไปตอกย้ำกรรมวิบากเก่าๆของเขาท่านนองนั่นแค่เปลือกกระพีทที่มันหลุดไปแล้วก็เหมือนกับเปลือกต้นไม้อะเปลือกต้นไม้อะมันมีเปลือกขอพุ่มขึ้นมาพอแก่ๆไปมันก็เป็นสะเก็ดมันก็หลุดไปหลุดไปหลุดไปก็เหมือนกับวิบากเก่าๆทั้งหลายเพราะมันมันนานเท่านั้นมันก็หลุดไปหลุดไปหลุดไปผ่านไปผ่านไปก็เหมือนกับเปลือกต้นไม้ เอเนี่ยมันก็ล่อนออกร่อนออกเพราะมันแก่มากๆครับมันก็นานก็ล่อนออก่อนออกหไปหลุดไปนี่ก็เหมือนนี่คนไม่เข้าใจก็จะไปยึดต,ติดื่อตอกย้ำไงย,ย้ำย้ำรู้ย้ำเห็นย้ำนึกย้ำคิดย้ำความเห็นย้ำความหมายคนก็ชอบเป็นอย่างนั้นไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวมก็ชอบเป็นอย่างนั้นแหละมันก็เลยจะถอนยากหน่อยงานลำบากนิดหนึ่ตคนนี้ไว้ มันประมาทใครไม่ได้ไงนี้นะเป็นบารมียิ่งหลวงพ่อี่ยเยอะบารมีมาเยอะแต่วิบากมันเกิดเยอะเช่นเดียวกันแต่ว่าหลวงพ่อโประโน,นะม,นมันจะมาเยอะติดได้รูปแบบนักบวชรูปแบบชาวบ้านอะไรแบบนี้มันแค่เปลือกรูปน้ํากายใจนี่ก็แค่เปลือกนะไอ้เบื้องหลังเบื้องหลังรูปน้ำเบื้องหลังกายใจนี่นะ สิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งตัวไม่ใช่เองนี่นะนมันจะเป็นสิ่งที่ดับล่างว่างร้างผ่านรูปผ่านนามนี้ออกไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่มนมองตัวรูปประทานนามธรรมาม,มองตรงกายตรงรูปประทานนามธรรมาของท่านนี่กันถือว่าเห็นแค่เปลือกไอ้เบื้องหลังเปลือกนี่มันคืออะไรก็ไม่อาจจะตัดสะลุได้ ดังนั้นเราอย่าไปมองตรงที่รูปแบบผู้แต่ละคนน่ะพฤติกรรมขอ้รรแต่ละคนทั้งทางกายวาจาจิตไอ้เบื้องหลังพฤติกรรมเนี่ยไอ้เบื้องหลังวิบากเนี่ยของกายของจิตของชีวิตเนี่ยเขามีเนื้อหาอะไรอยู่เบืเ้องหลังเขามีเนื้อหาอะหารหันอยูบ่บ้าเนื้อหาระยะอยู่ไหมเนื้อหาพอรติสัต์อยู่ไหมถ้าเขามีเนื้อหาพวกนี้อยู่เบื้องหลังนี่ถ้าเราไปยุ่งเขาเราซวยเลยเ รมจะตีกลับหาเราถ้าเราไปยุ่งด้วยเราจะสวยซเองกรรมมัมมันจะตีกลับหาตัวเองพูดง่ายคือว่าเขามันเข้าตัวเองเพราะไปว่าท่านมันเข้าตัวเองตรมันตีกลับหาตัวเองเอางี้กว่ามันก็เป็นอย่างเนี้ยไปว่าเขาแล้วมันเข้าตัวตัวเองก็ต้องมาเป็นอย่างนั้นใช้กรรมซะเองมันจะเข้าตัว พอเริ่มว่ามันก็เริ่มเข้าแล้วเดี๋ยวก็ท้อไมเป็นแบบนั้นกี่พ่กกี่ชาตเข้าตัวเองหมดนั้นอย่าได้ประมาทระวังตัวคอยเกิดคอยดับของตัวเองระวังในตัวคอยเริ่มคอยจบของตัวเองเนี่ยมันจะออฟไซด์มันจะฟาวขยันคอยเริ่มขยันคอยจบมันจะฟาวมันจะเป็นโมฆะระวังแต่นั้นก็ฟังหลวงพ่อดีๆทุกอย่างเลย ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไม่เหมือนกันนะทุกอย่างไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไมเหมือนกันดีไม่ต้องคอยเกี่ยวไม่เกี่ยวเหมือนกันไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันเลยทุกอย่างฟังเขายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ต้องคอยไม้ไม่ไม่เหมือนกันเนี่ยไม้มันตัดนะพอไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหมเหมือนกันนี่มันยิ่งกว่าตัดมันเป็นการตัดที่ยิ่งกว่าตัด กลายเป็นไม่มีข้อเขตในการตัดสู้ช่วยสองพระวัดไปเรื่อยๆพูดชัดแล้วนะเออยพูดชายละหลวงพ่อไม่ได้มองแล้วว่าใครเป็นอะไรจะดีก็ไม่สนจะไม่ดีก็ไม่สน รจะดีก็ไม่สนหรอกใขรไม่ดีก็ไม่สน,ม,สนมันแค่พฤติกรรมเปิดเผื่อยมันไม่ไปสนใจถ้าดูเนื้อหาให้เบื้องหลังเบื้องหลังรูปเบื้องหลังนามของของแต่ละรลูปนะถ้าเป็นเนื้อหาละหันเปล่า,หา,หาหเนื้อหาระยะไหมเนื้อหาบริษัทไหมย,มยอตรงน,นั้นแหละแล้วก็ให้ให้ความเคารพก,กันตรงนั้นให้ความนับถือกันตรงนั้นให้เกียรติกันตรงนั้น แม่ได้มาหัวมาสนใจจะมาที่รูกธรทมนามมาทมกิริยาของใครหรอกมันจะดีขนาดไหนแล้วมันจะเหวยแตกอย่างไรเนี่ยโอ้ยมันขยะมันขยะทั้งนั้นแหละเปลือกผีดูที่เนื้อหาเบื้องหลังเนี่ยกายจิตของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นเนื้อหาสว่างหรือยังมันคลายทิ้งคลายหรือยังมันไหมทิ้งไหมหรือยังเนี่ยมันเนื้อหาริยะหรือยังอรหันต์หรือยังหรือว่าเป็นเนื้อหาพอดิษฎตนับถือตรงนั้นแหละ เออให้เกยีตยกับตรงนั้นไม่ใช่มาดูที่รูปแบบภายนาอกว่าจะทําดีทําชั่วขนาดไหนนี่แค่เปลือกเปลือกกรรมเปลือกเวรเปลือกวิบากมันเอาเป็นประมาณไม่ได้มันเปลี่ยนไปเรื่อยเปลือกท่งนั้นแหละดูเบื้องหลังดูข้างในเบื้องหลังรูปเบื้องหลังนามตรงนั้นเขามีเนื้อหาอย่างไรก็ดูแค่นั้น แล้วถ้าไม่สว่างสวายลุงพ <cities> ่อมันจะพาสว่างสวายเองถ้าไม่อริยะลุงพ่อมันจะพาอริยะเองจุดประกายอริยะให้เองเออมันไม่มีคุณค่าอะไรกันมาเดี๋ยวท่านก็นําพาให้เองจุดประกายให้เองถามนี้หลุงพ่อเราปล่อยหมดแหละไม่ว่าพุทธคิดอิสลามศาสนาต่างอื่นๆเข้ามา ท่านปอดหมดท่านไม่ได้มายึดติดพุดคิดอิสลามพามผีท่านไม่ได้มายึดหรอไอรูปแบบเปลือเปลอพุดคิดอิสลามพามผีท่านมีหน้าที่ไายช่วยหลุดช่วยอย่างเดียวสว่างช่วยอย่างเดียวนี่หน้าที่ท่านมันมาสนใจหละใครจะทําดีใครทําอะไรไม่ดีมาทําดีมันก็หลงทําไม่ดีมันก็หลง แต่อริยะนี่มันไม่ใช่ความหลงความไม่ยึดติดนี่มันไม่ใช่ความหลงเนาะชัดนะพูดชัดแล้วนะ ไอพวกที่มันไปนด่าหลวงพ่อรับหลังไปเตมตีตีเตียนหลวงพ่อรับหลังไปนินทาหลวงพ่อรับหลังเนี่ยเยอะะหมดแต่หลวงพ่อให้โอกาสทั้งหมดเออบางทีบ้างหลังอ่ะมันเป็นอริษัทแต่มันก็แคกรรมฉาบฉวยมารแทรกมารซ้อนเนื้อหาตัดสรุปไม่ได้บทสรุปบริษัทที่ยังเป็นสัตว์อยู่จะต้องเข้าใจหยุดนั้น มันก็ดาลังบ้างว่ารับหลังบั่งนินทาหลังบั่งเยอะแต่ท่านก็ไม่ไม่ไปสนใจในจุดนั้นท่านให้โอกาสหมดแล้วเออไม่โกรธไม่เกลียดหรอกเออมันก็กรรมวิบากมันใครจะมาสั่นเสือนใครจะมาชมแบบนั้นแบบนี้โอ้ยมันก็กรรมวิบากเหมือนกันนั่นแหละมโนกรรมมโนเวรเหมือนกันกรรมดีกับไม่ดีมันกรรมนั่นแหละท่านก็ต้องจบช่วยมันให้หมดแหล้ว ผมว่าท่านบ้งางพวก่ันสอนมท่านบ้างนี่จบแค่มันหมดไม่สุดนะแต่ถ้ามันดีกับท่านดีมันก็ตีกับเขาหาตัวมันเองถ้ามันไม่ดีกับท่านไม่ดีมันก็ตีกับเขาหาตัวมันเองถ้าใจมันไม่ดีกับท่านไม่ดีมันก็ตีกับเขาหาใจมันเองถ้าปากมันไม่ดีกับท่านไม่ดีมันก็ตีกับเขาหาปากมันเองพฤติกรรมมันไม่ดีกับท่านพฤติกรรมกรรมไอ้ดีไม่ดีน้นมันก็ตีกับเขาหาตัวมันเอง ถ้าใจมันดีกับท่านดีนั้นก็ตีกลับเขาหาใจมันเองถ้าปากมันดีกับท่านดีนั้นก็ตีกับเขาหาปากมันเองพฤติกรรมนั้นมันดีกับท่านดีนั้นก็ตีกับเขาหาตัวมันเองมันจะเป็นอย่างเนี้ยกดแห่งกรรมดีออกไปดีก็ตีกลับเข้ามาไม่ดีออกไปไม่ดีก็ตีกลับเข้ามาให้ผลยแล้วเธอจะเอาไงเธอต้องตัดสรู้อย่างเดียวอ่ะ ไปมัวแต่พฤติกรรมอยู่ไม่ได้ไปม <you> <t> ัวแต่หลงดีหลงไม่ด so ีอย right ู also, ่ไม <c oughs> ่ได <noise> ้ไม่งั้นก็และเลยรับแต่วิบากอยู่นั่นแหละกรรมวิบากกรรมอยู่นั่นแหละเละเลยมัวแต่คอยดีคอยไม่ดีเละั่นแหละวิบากเละเลยแล้วก็ต้องเนื้อหาตัดสุ้สวดเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว สิ่งที่มันไม่ยึดทั้งยึดทั้ง curtain, ไม่ยึดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่นะสิ่งที่มันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดมันไม่ยึดไม่ขั้งตรงไม่ยึดเนื้อหาตัดรู้สรุปดีๆแล้วมันจะไม่เกี่ยวกรรมดีหรือกรรมไม่ดีเลยมันจะไม่เกี่ยวเลยแต่ถ้าเรายังวนเรนอยู่แค่พฤติกรรมดีกรรมไม่ดีอะไรอยู่นี่ยป็นยังเละอยู่รับเละตีกลับ เนาะดังนั้น้ระวางในตัวใครเริ่มใครจบของตัวเองนี่แหละอนตัวใครเริ่มของตัวเองนี่แหละตัดสรุปดีๆตัดดีๆสรุปตัดดีๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันตลอดตลอดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวกันตลอดตัดเอาไว้ก่อนตัดไว้ก่อนตัดไว้ก่อนลูกตัดสรุปไว้ก่อน